สวัสดีครับ ผมชัยหมวกแดงนะครับ แจกฟรีแคตตาล็อกนะครับ สินค้ามีมากกว่าพันแบบเป็นหมื่นแบบเลยนะครับ สนใจนะครับ กรุณาทักไลน์ให้ผมหน่อยนะครับ สวัสดีนะครับ ผมชัยหมวกแดงนะ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ผม เน้นเลยนะครับ กรุณาทักไลน์ให้ผมเถอะนะครับ บางทีเราทักข้อความเข้ามาเนี่ย บางทีแอดมินผมมองไม่เห็นนะครับ แบบมันไม่ขึ้นบางทีอย่างเงี้ยผมขอความกรุณานะครับ กรุณาทักไลน์เลย ผมต้องขออภัยมาที่นี้นะครับ บางทีมันตอบช้ามันมองไม่เห็นนะครับ ความกรุณาทักไลน์เลย สินค้าเรามีมากกว่าพันรายการ บางทีมีเป็นหมื่นรายการเลย แล้วมีแบบเยอะแบบเนี่ยสามารถดูแบบต่างๆ ผ่านแคตตาล็อกได้เลย พี่ท่านใดชอบแบบไหนก็ แคปหน้าจอวงกลมมาได้เลยนะครับ หรือเราจะออกแบบใหม่ให้ก็ได้ ถ้าท่านมีรูปอยู่แล้ว มีแบบที่ต้องการอยู่แล้ว หรือไม่มีเราก็ออกแบบใหม่ให้ได้นะครับ สกรีนโลโก้ฟรี ออกแบบฟรีนะครับ และก็สามารถสั่งซื้อสอบถามรายละเอียดต่างๆ ของแต่ละแบบแต่ละอย่างนะครับ ได้หมดเลยผ่านนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มันจะคุยง่ายแอดมินผมจะเห็นชัดนะครับ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ หรือ ในการทำงานของเราได้นะครับ ผ่านนี้ได้เลยสอบถามได้เลยนะครับ หรือสั่งซื้อผ่านไลน์เราได้เลย ขอบพระคุณนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับ ผมชัยหมวกแดงขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ